อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ ขยายความประเด็นที่ว่ากกต.กล้าหาญมากที่มีมติไม่เลื่อนการเลือกสวการตัดสินใจไม่เลื่อนเป็นการเดินหน้ากลไกคืนประชาธิปไตยสู่วุฒิสภาและมีผลให้สวชุดปัจจุบันอยู่ต่อเท่าที่ควรอยู่ไม่ลากยาวออกไปการตัดสินใจไม่เลื่อนทั้งที่ข้อเสนอจากสำนักงานเสนอให้เลื่อนเพื่อเซฟตัวกกต.และสำนักงานไม่ให้ต้องถูกฟ้องหาผู้รับผิดทางละเมิดชดใช้ค่าเสียหายหากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วทำให้การเลือกสวเสียไปถือเป็นข้อเสนอแบบราชการที่ไม่ต้องการสุ่มเสี่ยงใดๆแต่การที่กกต.7 คนมีความเห็นต่างจากสำนักงานและมีมติเดินหน้านั่นคือการฟังความต้องการของประชาชนและผู้สมัครและเพื่อรักษาตารางกำหนดการทำงานเดิมที่จะต้องมีสวชุดใหม่ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 จึงเป็นสิ่งที่กกต.ทั้ง 7 คนพึงได้รับเสียงปรบมือดังๆแต่การที่สำนักงานเสนอให้เลื่อนแล้วกกต.เห็นต่างสิ่งนี้จะเป็นบันทึกการประชุมที่คุ้มครองสำนักงานหากมีอนาคตผิดจำกัดผู้รับผิดเพียงกกต. 7 คนเป็นการร่วมรับผิดแบบหาร 7 ไม่หารยาวลงมาถึงเจ้าหน้าที่ในสำนักงานขอบคุณกกต.ที่กล้าตัดสินใจและกล้าเสียสละขอให้พระคุ้มครอง